ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TheBestCH Channel อีกครั้งนะครับผมก็ วันนี้ก็อยู่กับเกม Luna Origin เช่นเคยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครสังเกตนะ วันนี้เสียงผมก็จะค่อนข้างแบบ ซึมๆนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่า เอาจริงๆวันนี้ผมไปค้นพบสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแย่พอสมควรเกี่ยวกับเกมก็คือ มีความรู้สึกว่าเกมเนี้ย เอ่อ เกมเนี้ยตลาดกลางของเกมกำลังจะพังนะครับผม ทำไมผมถึงบอกแบบนี้ อ่า ผมจะมาเข้าเรื่องเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาคนดูนะ คือคุณลองมาดูอะไรในเกมนะ คุณเห็นราคาหินเสริมแกร่งปะ ผมให้คุณดูเลย คุณเห็นราคาหินหินเสริมแกร่งปะ แม่งชิ้นละกี่ คริสตัล ชิ้นละสี่ ชิ้นละสี่คริสตัลนะ อันนี้ถ้าเป็นของอาวุธเนี่ยสี่คริสตัลนะ ของเครื่องประดับเจ็ดคริสตัล แต่คุณดูของเครื่องป้องกันดิ หนึ่งคริสตัล สองคริสตัล ศูนย์จุดเก้า คริสตัล คุณจำราคานี้เอาไว้ให้ดีนะ หนึ่งคริสตัลได้เพชร ได้หินเสริมแกร่งเครื่องป้องกันชั้นดีหนึ่งก้อน แล้วคุณมาดูนี่ หินเสริมแกร่งเครื่องป้องกันชั้นดีหนึ่งก้อน ราคาสี่สิบ ถ้าดูถึงจุดนี้คุณอาจจะมองว่า เฮ้ย แม่ง แม่งก็ดีไม่ใช่หรอ คือเราซื้อของในเกมอะถูกกว่า ซื้อของใน ในมอใช่ปะ ใช่ แม่ง แม่งดีกว่าเว้ย แต่ว่า คือสมมุติถ้ามองแบบว่าใน long term แล้วกัน หรือไม่เอาเรื่องใกล้ตัวก่อน ปกติคุณเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อะ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างละกัน อย่างสมมุติผมถ้าสมัย สิบห้า ปีที่แล้วแล้วกัน ประมาณอยู่มอต้นนะ ผมเล่นเกมออนไลน์ก็คือแบบ ซิลออนไลน์ แลนออนไลน์ อะไรอย่างนี้นะ คือเกมพวกเนี้ยที่มันเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อ่ะ การที่คุณจะ drop หินตีบวกหนึ่งชิ้นเนี่ย มันยากมาก สมมุติคุณเล่นแลนออนไลน์อย่างเงี้ย คุณ drop แปรงขัดหนิมหนึ่งอัน หรือคุณ drop พลอยแดงหนึ่งอันเนี่ย คือคุณ drop วันละอันหรือสองอันเนี่ย แม่งคือแบบ แม่งคือโคตรดีแล้ว ใช่ป่ะ คือมัน มันได้ยากมาก หรือถ้าคุณเล่นซิลเนี่ย คุณ drop แบบคริสตัล หรือ drop แบบ ruby diamond วันละเม็ดสองเม็ดเนี่ย แม่งคือแบบ โคตรแจ่มแล้วอะซึ่งเอาจริงๆเกมเนี้ยก็ drop หินตีบวกยากเหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็ฟาร์มมานานมากแล้ว ก็ยังไม่ drop มา มี drop มาชิ้นหนึ่งเนี่ย เออ ก็มี drop มาหนึ่งชิ้นนะ แต่ว่าไม่ใช่เกรดดีนะ เออ ก็เรียกได้ว่า drop ยากพอสมควร แต่ว่าผมก็คิดว่ามันก็ ยากพอๆกับเกมออนไลน์ยุคก่อนแหละ แต่เกมออนไลน์ยุคก่อนอ่ะ มันไม่มีขายหินตีบวกในมอใช่ปะ เออ เพราะงั้นเนี่ย การที่คุณได้หินตีบวกหนึ่งก้อนเนี่ย มันก็แบบโอเค มันก็ trade กันได้แหละ อ่ะ มันก็อาจจะแบบหินก้อนหนึ่งห้า ห้า สี่ห้าสิบบาท แล้วจริงๆเกมเนี่ยมันก็เลยอาศัยช่องโหว่นี้ว่า อ่ะ โอเค ถ้ามึงอยาก ขายกันเองใช่ไหม กูก็เอามาขายลงในแพ็คแม่งเลย โอเคแหละ มันก็เป็นการที่ เขาก็หารายได้เข้าเซิร์ฟเวอร์มันก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าเอาจริงๆการที่จะเกมเข้ามาเปิดในไทยเนี่ยเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยคือ คุณไปซื้อเซิร์ฟเวอร์ของเขามาเนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดหลักถึงแปดหลักอ่ะการที่คุณจะเอามาเปิดได้นะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเขาจะหาทุนคืนหรือหา กำไรก็ไม่ใช่เรื่องแปลกว่าเขาคนลงทุนอ่ะเออแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันตอนนี้มันมีพ่อค้า พ่อค้าคือคนเล่นเกมแล้วกันที่เข้ามาทำลายระบบนิเวศในเกม พอสมควรคือ พอผมพูดตั้งแต่เริ่มก่อนแล้วกันคือมันก็จะมีเรื่องรี ไอ ดี ขายแหละรี ไอ ดี ขายมันก็โอเคก็เป็นเรื่องปกติของเกมมือถือปกติใช่ป่ะที่แบบอ่าโอเคสุ่มกาชาได้ตัวดีขายแพงอะไรเงี้ยและเกมนี้แม่งเหี้ยตรงที่ ก่อนหน้าที่มันจะปรับนะ คือคุณเข้าเกมมาคุณรีได้เลยเว้ย แล้วถ้าคุณใช้บูใช้ BlueStacks เล่นอะ คือคุณสามารถ sync ที่แบบสมมติว่าคุณเปิดร้อยจอ แล้วคุณสามารถใช้โปรแกรม sync อะกดจอเดียวแม่งไปกดทั้งหมดร้อยจอได้ นั่นหมายความว่านั่นนั่นหมายความว่าคุณแค่เข้าตัว แล้วคุณก็สามารถเปิดกาชาได้เลยร้อยจอ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมก่อนหน้านี้ คนรอคิวเซิร์ฟสองหรือว่าเซิร์ฟสี่ที่ผมเล่นเนี่ยมันถึงรอแบบเป็นพันหรือว่าเป็นร้อยคิวอะไรเงี้ย ซึ่งเนี่ยหลังจากที่เขาปรับมาใหม่เนี่ยคือเลเวลหนึ่งเข้าตัวมาไม่สามารถสุ่มกาชาได้เนี่ย เซิร์ฟสี่ผมไม่ต้องรอคิวเลยนะรอหนึ่งคิวสองคิวตลอดเลย นั่นหมายความว่าจริงๆเซิร์ฟสี่จากที่เมื่อก่อนรอห้าร้อยคิวเหลือแค่หนึ่งคิวเนี่ยแปลว่าพ่อค้ามันเลิกสุ่ม ตัวกาชาแล้วเออเพราะว่ามันไม่สามารถสุ่มได้แล้วด้วยเกมมันปรับแต่สิ่งที่พ่อค้ามันกำลังทำอยู่อ่ะมันคือตอนณตอนนี้นะ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการปั๊มหินตีบวกแล้วกัน ผมผมคงไม่ไม่ไปไกด์หรือไม่ไม่ไปบอกเพิ่มเพื่อให้เกมมันพังไวขึ้นนะ ว่าทำไมแบบว่าเขาทำกันยังไงนะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำกันคือเขาสามารถทำแล้วก็ใช้เวลาแค่ไม่ถึง ไม่ถึงหกชั่วโมงต่อวันแล้วเขาก็สามารถได้ หินตีบวกแบบเนี่ย หินเสริมแกร่งเนี่ยไอ้คุณเห็นว่าที่เขาขายกันเป็นกองเนี่ยเก้าชิ้นสิบชิ้นเนี่ย คือเขาก็ได้มาจากการที่เปิดเป็นร้อยจอเนี่ยแล้วเขาก็มาตัดราคาขายกันเองคุณดูดิแม่งน่าเกลียดปะล่ะ หินแม่งเหลือราคา ศูนย์จุดหก เนี่ยคือมันมีคนตั้ง ศูนย์จุดเก้า ใช่ปะ เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูอะคนลงใหม่แม่งลง ศูนย์จุดหก แล้วเว้ย ยังไงล่ะสุดยอดสัสๆบอกเลย คือแม่งราคาตลาดแม่งพังสัสๆ โอเคมันมันมีข้อดีเว้ยมันมีข้อดีสำหรับคนเล่นอย่างผมที่ ที่เล่นก็คือว่าอ่ะโอเคถ้าวันหนึ่งเนี่ยกูอยากตีบวกเนี่ยซึ่งตอนนี้ตัวละครผมก็ เริ่มตีบวกแล้วแต่ผมก็คงผมยังไม่ได้ไปซื้อเพชรนะเพราะว่าจริงๆเพชรในตัวผมเนี่ยมันยังมีเพชรในคลังอยู่เนี่ย ยังมีเยอะมีเยอะอยู่แล้วก็เอามาทำเป็นเม็ดใหญ่ได้ เออแต่ว่าถ้าคนที่แบบอยากจะตีบวกเนี้ยเขาก็คงไปซื้อเพชรจากเนี้ยมา ชิ้นละ ชิ้นละหนึ่งถึง เนี่ยชิ้นละหนึ่งถึงสองเพชรเนี่ย ศูนย์จุดหกถึงสองเพชรเนี่ย เขาก็ไปกดมาแล้วก็ตีบวกมันซึ่งมันก็เป็นข้อข้อดีเว้ย เออแล้วสมมุติถ้าเราอยากปั้นตัวมันก็เป็นข้อดีแต่ว่าข้อเสียของมันคือ อืมใช้คำว่าอะไรดีอะ เซิร์ฟเวอร์มันไม่ควรเป็นแบบนี้คือการที่เรา drop หินตีบวก ที่มันหายากเราควรที่จะแบบ ขายได้ราคาที่แพง แล้วยังไงต่อสมมติว่าสมมติว่าถ้าหินตีบวกราคาในมอสี่สิบเพชรใช่ป่ะแล้วถ้าคุณขายสาม สามสิบเพชรอย่างเงี้ย คุณ ขายถูกกว่าเขาสิบเพชรแล้ว คนมาดึงของของคุณใช่ป่ะคุณก็จะมีเพชรเนี่ย ไปซื้อของเนี่ย ซื้ออุปกรณ์ซื้อเข็มขัดนิวมูน ซื้อ ใบ เนี่ยกล่องสุ่มชิ้นส่วน monster แหวนแต่งงานแสงจันทร์เนี่ย หรือไม่ก็แหวนแต่งงานสีขาว หรือว่าหิน option หรือว่าอะไรต่างๆที่มันจะทำให้ cycle ในเกมมันหมุนนึกออกปะมันจะมีคนเติมเว้ยมันจะมันจะต้องมีคนเติมแพ็ค อ่าคนเติมแพ็คก็จะมาอุดหนุน คนในเกมที่เขา drop ของมาขายเว้ยแต่ตอนนี้มันคือ คนเติมแพ็ค มาอุดหนุนพ่อค้าที่ขายของราคาถูกซึ่งคนเติมแพ็คก็ก็ไม่ได้ผิดเพราะเขาก็ต้องอยากซื้อของที่มันถูกใช่ปะ แต่แบบทีเนี้ยถ้าคุณคิดว่าคุณจะเข้ามาเล่นแล้วแบบว่าเอ้ย สายฟรีแล้วเติบโตเนี่ยอันเนี้ยผมบอกเลยว่า จะยากมากขึ้นอีกประมาณแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่มันก็มีข้อดีนะคือ คุณก็จะไม่ต้องลงทุน เยอะกับการปั้นตัวแล้วเพราะว่า ตอนเนี้ยสมมติราคาราคากลางนะสมมติถ้าคุณไม่เติมแพ็คนะ คุณซื้อเพชรเงินนอกอะไอตัวคริสตัลอะ สมมติคุณซื้อคริสตัลเนี่ย หนึ่งพัน คริสตัลเนี่ยแม่งอยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เองนะ ถ้าเทียบกับการที่คุณต้องมานั่งเติมเงิน แพ็กเกจ เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้หกร้อยหกสิบเพชรแต่ถ้าคุณ เติมแต่ถ้าคุณซื้อเงินนอกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณได้ หนึ่งพัน เพชรอะ เออ อันนี้คือ สิ่งที่ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นคือคนก็จะเติมเพชร ในเกมน้อยลง แล้วก็รายได้ก็จะเข้าเซิร์ฟน้อยลง แล้วก็ patch ก็อาจจะ นั่นแหละอาจจะมีปัญหาคือมันเป็นห่วงโซ่อะเออมันมันมันเป็นห่วงโซ่ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ากังวลนิดนึงเพราะว่าจริงๆเกมมันเพิ่งเปิดมาได้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยนะแล้วก็ ดูท่าแนวโน้มมัน คือเราเราอยากเล่นเกมนี้นานๆนึกออกปะเพราะว่า เราหาเกมออนไลน์เล่นมานานมากพอสมควรแล้วแหละแล้วก็แบบเฮ้ยโอเค Luna ภาพมันก็น่าน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วแบบ มีคนบ่นว่ามันฟาร์มยากโอเคมันมันก็ ก็ยากในระดับหนึ่งอะแต่ว่ามันก็ยังพอเล่นได้แล้วคือเกมมันดีตรงที่ว่ามันปล่อยบอทได้ทั้งทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง อย่างเมื่อก่อนผมเล่น อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม อย่างเงี้ย เอ้ยเล่น อาร์ โอ เอ็ม อย่างเงี้ยฟาร์มได้หกสิบนาหกสิบนาที แล้วคือยังไงอะคือคุณเล่นหกสิบนาทีแล้วคุณก็ปิดเกมเลยเหรอถ้าไม่นับไปตีบอสไปลงดันก็ไม่มีคอนเทนต์ละอันนี้ผมก็สามารถเปิดทิ้งไว้ตลอดได้หรือว่าไม่ วันไหนอยากพักคอมก็พักวันไหนไม่พักก็ก็เปิดไว้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามี มีอะไรเล่นนะเออ ประมาณนั้นแล้วก็ไม่อยากให้มันรีบปิดตัวนะแล้วก็ตอนนี้เกมเปิดมาแค่ประมาณอย่างที่บอกสิบสี่วันใช่ป่ะโอเคแหละเขาเขาแก้ในส่วนของ เอ่อ รีตัวร้อยจอหาสัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่ อาร์ เอส ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า สิ่งที่เขายังไม่แก้คือ ปั๊มหินนะครับผม ซึ่งอยากให้แก้มากนะนี่ถ้าทีมงานมาดูหรือว่าถ้าใครเห็นคลิปแล้วก็ลองแชร์ไปหาทีมงานนิดนิดนึงว่า ถ้าคุณไม่อยากให้คุณเกมคุณพังไวอ่ะคุณคุณควรต้องแก้นะ เพราะว่าการที่เขาสามารถปั๊มตัวเด็กร้อยจอมาแล้ว เขาสามารถได้เพชรมาขายใน ในตลาดกลาง มันทำให้เขาได้ cycle เพชรไปไปหมุนจากคนที่เติมเยอะ แล้วก็เขาก็จะเอาเพชรนั่นนะไปขายให้กับคนที่เคยเติมเงินคุณนึกออกปะสมมติว่า อ่ะสมมติว่าผมเคยเป็นคนที่เติมเติมเงินแล้วกัน เนี่ยสมมติดู ไอ ดี ผม อ่ะสมมติสมมติ ไอ ไอ ดี ผมเงี้ยมีกล่องที่เติมเงินใช่ปะ สมมุติถ้าคุณเคยเป็นคนที่เติมเงินแล้วคุณเติม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือคูณได้ได้คริสตัลคูณสองด้วยนะ คูณได้คูณสองเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คุณได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบเพชรอะแต่ถ้าคุณไปซื้อจากพ่อค้าคุณได้ หนึ่งพัน เพชรอะ ถ้าเป็นผมนะ ผมก็คงจะไม่เติมป่าวะ แล้วก็ไปซื้อจากพ่อค้าซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เงินก็จะไม่เข้าเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ เปอร์เซ็นต์ที่เซิร์ฟเวอร์จะพังก็สูงสูงมาก แล้วเดี๋ยวเกมก็คงจะออกโปรโมชั่นเพื่อที่จะ ทำ marketing เพิ่ม เพราะงั้นเนี่ยผมแนะแนะนำนะ สมมุติถ้าทีมงานมาเห็นนะ หรือคนแชร์ไปให้ทีมงานดูนะ ปรับเถอะครับ ไอการที่ตัวเด็กมันสามารถเอาหิน มาขายได้เนี่ย มันมันไม่แฟร์เลย มันไม่แฟร์เลยครับผมคือ ผมก็อย่างอย่างใช้คำว่าอะไรผมก็ไม่อยากเปิดเผยวิธีนะ วิธีว่าแบบมันทำยังไง แต่ว่าก็แค่บอกอยากบอกทีมงานว่า เออ มันมันไม่ควรอย่างนั้นจริง ๆอ่ะ เพราะฉะนั้นทีมงานก็เลยลองอยากให้ทีมงานออกไป เอ่อคิดพิจารณาวิธีการแก้ไขปัญหานี้กัน หน่อยแล้วกันก่อนที่เกมมันจะพังนะครับผมก็ วันนี้เบื้องต้นก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมซึ่ง ท้ายที่สุดเนี่ย ถึงผมยังบ่นนะแต่ว่าผมก็ยังเล่นอยู่นะ เออแล้วก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกที่ผมก็ทำค่อยๆทำของละตอนนี้ก็ตีสร้อยคอนิวมูนขึ้นบวกสี่แล้ว แล้วก็ มีอีกอันขึ้นบวกสามเดี๋ยวจะมา ขึ้นบวกสี่ให้มันเท่ากัน แล้วก็ถ้าอันไหนติดบวกห้าก็ใส่ หรือว่าถ้ามันแหกก็จะได้ไม่ต้องเสียดายอันเก่า แล้วก็มีแหวนนะที่ติดบวก บวกสามอืมแล้วผมก็มีบวกสองอยู่ เดี๋ยวขึ้นอันนี้บวกสามไป แล้วก็ ใส่ของเทียบกันอันไหนบวกเยอะกว่า ติดติดก็ย้ายไปใส่อันนั้น ก็จริงๆมันมีบั๊กอื่นๆในเกมอีกเยอะเดี๋ยวผมจะมาทำ ลงคลิปหน้ากันว่ามันมีบั๊กตรงไหนบ้าง ซึ่ง อยากให้แก้อืมเราไม่อยากหาเกมใหม่เล่นแล้วอะ่ะ เออประมาณนั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับผมยังไงผมฝาก กดไลค์กดแชร์หรือไม่ก็กด Subscribe แล้วก็ส่งไปให้ทีมงานช่วยกันดูหน่อยนะครับผม แล้วก็ท้ายท้ายที่สุดถ้าใครยังเล่นเกมไม่อยู่ก็ผมฝากโค้ด ของ ช่องผมเอาด้วยแล้วกันนะครับผมก็คือโค้ด TheBestCH สองศูนย์สองสาม นะครับผม ยังไงฝากกด Subscribe Channel เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ